เหตุการณ์นี้รถตู้ชนคนชนแล้วหนี เดชะบุญพลเมืองเห็นเข้าพอดี ก็เลยตามไล่ล่าค่ะ เหตุการณ์ระทึกทีเดียวระทึกขนาดไหนไปดูคลิปค่ะ
ปิดเลยคือเราปิดตูดไม่ให้เขาถอย
กว่าจะจนมุมตรงแยกไฟแดงเนี่ยนะคะคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้โอ้โหระทึกสุดๆค่ะคลิปนี้ผู้ใช้ ติ๊กต็อก เขียนแคปชั่นว่ารถตู้ชนมอเตอร์ไซค์คุณป้าบาดเจ็บแล้วหลบหนีเหตุการณ์เกิดต่อหน้าประสานตำรวจพื้นที่สกัดจับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากนะคะช่วงแรกกู้ภัยซึ่งเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเธอเนี่ยเห็นตอนรถตู้เบียดมอเตอร์ไซค์จังหวะนั้นพอดีเลยก็เลยพยายามจะไล่ตามและเปิดกระจกบอกว่าพี่พี่ขับเบียดมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่ลงไปดูหน่อยเหรอคะแต่ผู้เกิดเหตุยืนยันผู้ก่อเหตุยืนยันนะคะว่าไม่ได้เบียดหลังจากนั้นก็ขับหนีไปเลยค่ะในเมื่อหนีเราก็ต้องไล่สิคะเจ้าของคลิปก็เลยไล่ล่าเหตุการณ์เป็นไปตามคลิปจะเห็นกล้องหน้ารถของกู้ภัยบันทึกภาพระหว่างเร่งล่าตามรถตู้คันนี้นะคะ ระหว่างทางค่ะไล่ไปนะแต่ก็โทรแจ้งตำรวจไปด้วยจะเห็นว่ากู้ภัยเนี่ยบีบแตรก็แล้วเปิดไซเรนเสียงดังวี่วอวี่วอก็แล้วแต่รถคันก่อเหตุไม่ยอมหยุดไม่ยอมจอดสุดท้ายไปจนมุมจนมุมที่บริเวณแยกไฟแดงเพราะมันต้องต่อคิวติดไฟแดงไงคะก่อนที่คนขับรถพ่วงจะมาจอดดักด้านหน้าเอาไว้แล้วรถของพลเมืองดีรถตำรวจมาจอดล้อมหน้าล้อมหลังทีเนี้ยไปไหนไม่ได้สามารถสกัดรถคันนี้ไว้ได้ก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนและมีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อค่ะ